ขั้นตอนแรกให้เรานําเหล็กสลักออกแล้วหมุนฐานรองอัดนะครับให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เราต้องการใช้งานเมื่อฐานรองอัดอยู่ในระดับที่เราต้องการใช้งานแล้วให้เสียบเหล็กสลักเข้าไปในด้านใต้ฐานรองอัด เมื่อเสียบเหล็กเข้าไปแล้วครับด้านหลังของแท่นอัดครับจะมีสลักอยู่ทําการนําสลักออกแล้วโปดฐานรองอัดนั่งอยู่บนเหล็กสลักครับส่วนวิธีการอัดนะครับให้เราปิดเาวไว้ด้านขวามือของเราครับส่วนคันโยกด้านซ้ายครับจะเป็นตัวอัดหนักครับ เมื่อเราอัดหนักเสร็จแล้วคันโยกนั่นขวามือครับจะเป็นคันโยกอัดเบาครับครับเมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการเปิดวาล์วครับโดยการหมุนไปด้านซ้ายครับแล้วก็บอกจะดันตัวขึ้น